มันหนักตัวเองไง
โอ๊ย โอ๊ย
จะมาถามทำไมมึงก็ต้องลอง
มันสีสไลเดอร์แล้ว แม่โอ๋นั่งขำรอแล้วเนี่ย
แสดงแสดงแสดง เร็ว ลองค่ะ
หนึ่งสอง ลองคนลองนะ
เลย
จะมีง่ายเกี่ยวครับ
ฮึบ ฮึบ เอา
ไปเลย
ฮึบฮึบ
โอ้ยคอยก่อนลงมาจะดูเลยค่ะ
อะไร
มันบ่ไหลบ่ไหล
หนึ่งสองสาม
มา
เฮ้ยอยู่ใส่เนาะอยู่ใส่เนาะ
มันหนักตัวเองไง
โอ๊ย โอ๊ย
หนูอย่าพูดอยู่แต่กล้องเยอะหนูก็เลยไม่กล้าพูด
มันไม่ลง
อ่ะดูดู ดู
ไอ้ตาเล่นหรือยังคะ
เอาอีมากอีมากแล้วมาบันมาก อีมากมาแล้วอีมากมาแล้วหนึ่งสองสามใส่ใส่ละมาก หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ปากเด้อ
ไอ้ฮอดมึงนั่งมาฮอด เออ
มันเป็นแค่นั้น
โอ้ย
ไม่ซัน
อีมากคือบอกแนวนี้
ปล่อยตัวลงมา
มันต้องปล่อยตัวไหม
ไม่ได้ปล่อยตัวส่ง
ไม่ก็ต้อง
เหมือนแบบค่อย
ที่มาให้กูหน่อยจะไม่ต้องหัวลง
มันเป็นน้ำการทรงตัวหนูวะเออดัน
นี่ตาดีใจไรหน่อยเล่นน้
บนเลยไหม
อ่านี่นี่นี่
อีฮอนมันไก่อีฮอนมันแห้งเอ๊ะ
ำก็บอสต้องเข้านะคะโอ้ เลิศสิบสิบสิบ
โหน โหนปล่อยตัว
นิตานิตา ไปข้างบนเลยไหมหรือว่าหนูคานไปที่เดิม
มามามาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ใส่รอบอ่ะเนาะ บอนี่มามันขาเน่าหรือเปล่า เออ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะมึงไงพี่น้องคุณอากาศดีมากเล่นน้ำแบบหลายคนมูสีกับสีโล่งอยู่จังหน่อย ยอสีมึงหัวรอกู ยอสีหัวรอเด้อ
มามาไม่มาเลย
มึง พระเอกนี่เล่นน้ำกันนี่ ก้อยลิสาก็ลงแล้วจ้าก้อยลิสาลงแล้ว นี่ ยิ้มมากแม่อู้